ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kmk Kimiko นะครับ วันนี้ก็ผมจะมาเติมแพ็คนี้นะครับ สามสิบห้า บาทกับ หกสิบเก้า นะครับ เพื่อดูลุ้นจี้นะว่าจะได้อะไรบ้าง สำหรับ ตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางวาเลนไทน์นะ ก็มีจี้อะไรบ้างเนาะดูแป๊บ จี้วาเลนไทน์นะก็จะมีหมวกนินจานะฮะ โดนก๊อปปี้วาเลนไทน์ แปนวาเลนไทน์ อุปกรณ์เขียนแบบ ถ้าถามว่าผมอยากได้ไหนครับ ก็ต้องเป็นหมวกนินจานะ เอามาสะสมสวยๆ ไม่ก็แปนวิ่งอันสุดท้ายนะ ตรงด้านซ้ายสุด สำหรับสองอันกลางผมว่าไม่ค่อยดีมากนะ ส่วนฝั่งขวานะเป็นตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางสุดฮิตนะฮะ ไหนดูซิว่ามีได้อะไรบ้าง นี่ไง มีรองเท้ากระโดดสีทอง อุปกรณ์เขียนแบบวาฮัลล่า รองเท้าบับเบิล สปริงไดโน แกนแม่เหล็กหัวมุม แล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบเรือโจรสลัด แล้วก็มีดปลาดาวกระจาย แล้วก็แพ็คโล่ดับเบิลวิง สำหรับผมอยากได้ผมอยากได้บอมระเบิดอันนี้นะ เฮ้ย ถ้าผมดูไม่ผิดนะ เดี๋ยวเราซื้อเลยดีกว่า ก็ถ้าเสียงแปลกไปผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ซื้อมาเลย ถ้าได้หมวกวาเลนไทน์ก็จะดีนะ เป็นหมวกที่ rare และก็ limited edition edition นะนะ โอเค ซื้อเรียบร้อย แล้วก็ซื้ออันนี้อีกอันหนึ่ง ถ้าได้โดนก๊อปปี้ระเบิดนะ ผมจะแบบ เหมือนผมจะอ่านผิดอันด้วยว่ะเมื่อกี้ โอเค เรียบร้อย ซื้อเสร็จ เดี๋ยวเรามาดูอัตราสุ่มไอเทมกันอีกทีนึงเดี๋ยวสำหรับ จี้เครื่องรางสุดฮิตอันนี้นะ เพราะว่าผมรู้สึกเหมือนว่า จะดูผิดอันหรือเปล่า ไหนวะ เนี่ย แพ็คโร เฮ้ย ทำไมมันไอ้นี่วะแปลกๆ เดี๋ยวสุ่มเลยดีกว่า มาลุ้นกันว่าจะดวงดีหรือเปล่า เดี๋ยวสุ่มกล่องวาเลนไทน์ก่อนดีกว่า นี่นะกล่องวาเลนไทน์นะครับ ก็ถ้าได้หมวกนินจาก็จะดีมาก ตุ้ม โอเค อันนี้พอใช้ได้สำหรับผมคือไม่แย่ จี้ท็อปสามนี่ผมลุ้นแค่ว่าโดนก๊อปปี้ระเบิดนะ ฮะ อ๋อมันได้ อ๋อมันได้สองอันลืมไปไอ้กล่องนั้นหนึ่งแถมหนึ่ง อันนี้ขอให้ได้โดนก๊อปปี้ระเบิด โอ้โห ตำรวจกักขัง ตุ้ม โอ้โห อันนี้พอใช้ได้ไม่ดีมาก จี้สุดท้าย ปุ้ม โอ้โห ซ้ำ ถือว่าเกลือนะ ถ้าซ้ำ คือผมชอบ เอิมจี้ไหนนะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ สำหรับจี้อุปกรณ์เขียนแบบวาเลนไทน์นะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ